คำพูดของแม่นั้นศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าพูดให้ลูกดี ลูกก็จะดีตามปากของเรา แต่ถ้าพูดสาปแช่งเขา เขาก็จะเป็นไปตามปากของเรา หวังว่าโยมคงเข้าใจนะ จ้ะหลวงพ่อ ฉันเข้าใจแล้ว ต่อไปนี้ฉันจะไม่แช่งลูก แต่จะให้พรเขา ขอให้เขามีความสุขความเจริญ ฉันเห็นจะต้องกราบลา จะรีบกลับไปสวดมนต์ให้ลูก หลวงพ่อ ขอบทสวดมนต์ฉันด้วย ท่านพระครูหยิบแผ่นพับ บทสวดมนต์วางลงตรงหน้าสตรีสูงวัย นางหยิบขึ้นมาอ่านดู แล้วก็พูดอย่างมุ่งมั่นว่า ถึงจะอ่านยากลำบากแค่ไหน ฉันก็จะอ่าน แล้วจะท่องทุกวันจนกว่าจะจำได้ ฉันจะต้องสวดมนต์ให้ลูกฉัน ให้ขึ้นมาจากนรกให้ได้ หลวงพ่อเอาใจช่วยฉันด้วยนะจ๊ะ ไปลูก เรากลับไปสวดมนต์ให้พี่สาวของลูกกันเถอะ นางบอกลูกแล้วก็ชวนกันกลับ สองแม่ลูกลุกออกไปแล้ว แม่ลูกอีกคู่หนึ่ง ซึ่งวัยใกล้เคียงกันกับคู่แรก ก็คลานเข้ามาแทนที่ ลูกสาวกราบเรียนท่านพระครูว่า หลวงพ่อคะ ช่วยเทศสอนแม่หนูหน่อย แกเชื่อแต่หมอดู หนูกลุ้มใจจะแย่อยู่แล้ว หมอดูที่ไหนล่ะ หมอดูแถวบ้านค่ะ เขาชอบดูไพ่ป๊อกให้แม่ แล้วก็ทำนายต่างๆนานา ให้แม่เปลี่ยนชื่อบ้างละ ตั้งศาลพระภูมิให้บ้างละ นี่ก็มาบอกอีกว่า หนูตั้งพระพุทธรูปผิด ให้ตั้งใหม่ ไม่เช่นนั้นจะทำมาหากินไม่ขึ้น หรือไม่ก็จะเกิดไฟไหม้บ้าน หนูไม่อยากเชื่อ แต่แม่เขาเชื่อก็รบเร้า ให้ตั้งเสียใหม่ หนูก็เลยพามาหาหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อช่วยเทศแกหน่อย ลูกสาวพูดจบ คนเป็นแม่จึงฟ้องบ้างว่า หลวงพ่อช่วยเทศสอนลูกสาวฉันหน่อยเถอะ มันหัวดื้อหัวรั้น ฉันบอกสอนอะไรมันก็ไม่ฟัง อย่างเรื่องตั้งพระพุทธรูปก็เหมือนกัน หมอดูเขาบอกให้ตั้งหันหน้าไปทิศตะวันออก เขาก็ตั้งหันหน้าไปทิศเหนือ หมอดูเขาทักก็ไม่ยอมเชื่อ ขนาดจิ้งจกตุ๊กแกทักเรายังต้องเชื่อ นี่คนทักแท้ๆ เขายังไม่ยอมเชื่อ ก็ถ้าตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเท่ากับหันไปห้องสุขาหนูก็เลยหันหน้าไปทิศเหนือแทน หลวงพ่อว่าหนูผิดหรือเปล่าคะ หล่อนขอความเห็น ไม่ผิดหรอกหนูทำถูกแล้ว หลวงพ่อถือว่าเอาความสะดวกไว้ก่อน ถ้าจะถือก็อย่าหันไปทางทิศตะวันตกทิศเดียวก็พอ ส่วนทิศอื่นๆไม่เป็นไร และที่หลวงพ่อจะห้ามอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าไปนอนห้องพระ ทำไมนอนห้องพระไม่ได้คะ หนูว่าดีสิอีกจะได้ไม่ถูกผีหลอก เพราะผีต้องกลัวพระ หล่อนออกความเห็น ที่หลวงพ่อไม่ให้นอนห้องพระ ก็เพราะจะไปเกะกะเทวดาเขา บ้านไหนมีห้องพระเทวดาจะลงมาสวดมนต์เวลาเที่ยงคืนกับหนึ่งนาที นี่หลวงพ่อรู้มาจากแม่ชีทองก้อนนะ แม่ชีบอกว่าเทวดาจะมาสวดมนต์เวลาเที่ยงคืนกับหนึ่งนาที ถ้ามีคนนอนอยู่ในห้องพระเทวดาก็ไม่ลงมาสวดเพราะเหม็นกลิ่นมนุษย์ เทวดาเขาบอกแม่ชีอย่างนี้ ซึ่งหลวงพ่อก็เชื่อตามนั้น เพราะในคัมภีร์มีบอกไว้ว่า กลิ่นมนุษย์ย่อมปรากฏแก่เทวดาทั้งหลายเหมือนซากศพที่ผูกไว้ที่คอเพราะฉะนั้น จึงไม่ควรนอนในห้องพระ ตกลงว่า ตั้งพระพุทธรูปหันหน้าไปทางทิศเหนือไม่ผิดใช่ไหมคะ สตรีวัยสี่สิบขอคำยืนยันเรื่องการตั้งพระพุทธรูป ไม่ผิด ไม่ต้องไปเชื่อหมอดูเพราะหมอดูก็คู่กับหมอเดา เราอย่าเอาชีวิตไปฝากไว้กับหมอดูเลยนะโยมนะ อาตมาสอนลูกศิษย์เสมอว่า ไม่ต้องไปหาหมอดูให้ดูดวงเพราะไม่ใช่ดวงมาทำให้เราดีเราต้องทำดีให้กับดวงจึงจะถูก ทำดีให้กับดวงยังไงล่ะจ๊ะ คนเป็นแม่ถาม ก็หมั่นสวดมนต์เจริญกรรมฐานยังไงล่ะ ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว ไม่ต้องไปเสียเงินให้หมอดูเข้าใจหรือเปล่า ไม่เข้าใจจ้ะ หลวงพ่อพูดแบบนี้ หมอดูก็หากินไม่ได้นะสิ นางยังคงห่วงหมอดู ดูอย่างโยมก็แล้วกันขนาดลูกเขาอุตส่าห์พามาหาจะให้อาตมาเทศให้ฟัง โยมก็ยังไม่เชื่อที่อาตมาเทศ คนอย่างโยมมีอยู่มากมายในสังคม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหมอดูจะตกงาน ก็ไม่ว่ากันนะหนูนะ ประโยคหลังท่านหันมาพูดกับคนเป็นลูก หลวงพ่อไม่มีทางช่วยแม่หนูได้เลยเหรอคะ โนเว ท่านตอบเป็นภาษาอังกฤษ และก็บอกเหตุผลว่า หลวงพ่อยึดหลัก คนบ้าอย่าถือ คนดื้ออย่าสอน คนจรอย่าคบ คนประจบอย่ารัก คนทักอย่านิ่ง คนจริงอย่านาย คนอายอย่าล้อ คนมาง้อขอโทษอย่าโกรธเคือง แม่ของหนูเขาดื้อ หลวงพ่อจึงไม่สอน แต่ก็ไม่เป็นไร แก้ที่แม่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอให้แก้ที่ลูก หนูหมั่นสวดมนต์และอธิษฐานจิต ขอให้แม่มีความสุข และมีความเห็นถูกต้อง ไม่นานเขาก็จะเปลี่ยนได้ ต้องแก้โดยบุญกุศลของลูก เพราะแม่เขาไม่มีบุญกุศล ไม่ต้องท้อใจ สร้างบุญกุศลเข้าไว้มากๆ และหนูจะแก้ปัญหาได้เชื่อหลวงพ่อนะ ค่ะ หนูจะเชื่อหลวงพ่อ งั้นหนูกับแม่ขอกราบลาค่ะ รายที่สาม